สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่รักการกินแต่ยังอยากมีหุ่นดีด้วยต้องฟังทางนี้เลยนะคะ เคล็ดลับของลิศไม่ว่าจะมื้อหนักหรือของคาวของหวาน ก็ไม่ต้องกลัวรู้สึกผิดเลยค่ะ เพราะเรามีชาริชชี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชาเขียวที่ผ่านกระบวนการหมักทำให้มีจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ ไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีน0แคลอรี่ ดื่มทุกวันก่อนนอนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่รักการกินแต่ยังอยากมีหุ่นดีด้วยต้องฟังทางนี้เลยนะคะ เคล็ดลับของลิศไม่ว่าจะมื้อหนักหรือของคาวของหวาน ก็ไม่ต้องกลัวรู้สึกผิดเลยค่ะ เพราะเรามีชาริชชี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นชาเขียวที่ผ่านกระบวนการหมักทำให้มีจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้ ไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีน0แคลอรี่ ดื่มทุกวันก่อนนอนนะคะ